สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ ทุกๆท่านและก็พี่น้อง อาทั่วไปที่เข้ามารับชมช่องของโหน่ง On Sound นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับ ที่อาจได้มีโอกาสเข้ามารับชมช่องเรานะครับ วันนี้ วันนี้ครับได้มีโอกาสจะมานำเสนอนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงที่เรามีใช้งานอยู่นะครับ ของทีมงานเรานะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ นะฮะอันดับแรกครับเป็น ที่จะแนะนำนะครับเป็น mix แบบอนาล็อกนะครับที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันเลยครับไม่ไม่ได้ก้าวไปถึงดิจิตอลนะครับเอาแค่อนาล็อกอนาล็อกก่อนนะครับ เป็น mix ขนาด ยี่สิบสี่ ช่องสัญญาณ Input นะครับ เป็นยี่ห้อของ Soundcraft แอล เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ แอล เอ็กซ์ เก้า นั่นแหละครับ ก็จะมีช่องสัญญาณทั้งหมดเป็น Input อยู่ ยี่สิบสี่ ช่องนะครับ มี subgroup ทั้งหมด สี่ subgroup นะครับ หนึ่ง master นะครับเนี่ยหนึ่ง master แล้วก็มีช่อง สัญญาณ aux อยู่ทั้งหมด หก หก ช่องสัญญาณ aux ครับ อี คิว ทั้งหมด หก ช่อง หก อ่า หก ช่องปรับนะครับ ง่ายๆครับก็จะมีหลักๆก็ประมาณนี้ครับเป็น mix อนาล็อกขนาดใหญ่ถือว่าใหญ่นะครับเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับเป็น ต้องใช้เอฟเฟกต์นอกเข้ามาใช้งานนะครับ เป็น หม้อแปลงในตัวนะครับไม่ใช่หม้อแปลงแยกนะครับ ต่อไปนะครับไปดูตัวเล็กๆกันบ้างนะครับเป็น mix Alto นะครับ หนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ใช้รับงานเล็กๆนะครับงานพิธีการ ที่ใช้ไมค์ประมาณ ไม่เกินสี่ตัวนะครับ ก็เป็น ช่องสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ อยู่สองช่องนะครับเป็นเอฟเฟกต์เสียงดีมากครับตัวนี้ ยอมรับว่าเป็น mix เล็กที่ใส่เอฟเฟกต์ มาค่อนข้าง จะดีมากๆเลยนะครับ ไปดูที่เครื่องปรุงครับด้านในครับอาจจะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เครื่องปรุงเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะใช้ cross ที่เป็น cross อนาล็อกนะครับเป็น ดี บี เอ็กซ์ Golf นะครับเป็น สอง สาม สี่ เอ็กซ์ เอส ครับ ก็เป็นสามทางนะครับ เป็นแบบสามทาง สามทางหรือสี่ทางนู่นแหละครับสอง สาม สี่ก็สองทางก็ได้สามทางก็ได้สี่ทางก็ได้ ข้างบนเป็นอ่า Driver Rack ครับ พี เอ สองหกศูนย์ ตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานครับเพราะว่าเรา เราไม่ได้ ใช้ระบบที่เป็นระบบดิจิตอลสักเท่าไหร่นะครับตัวบนครับเป็น คอมเพรสเซอร์นะครับก็ติด rack ไว้นะครับ ถัดมาเนี่ยตัวนี้ครับเป็น Modify ตัวนี้ผมใช้แยกสัญญาณ sub bass นะครับเป็นเบส ก็จะตัดมาลงที่ตัวนี้เลยนะครับใช้งาน ของกรุ๊ป sub ที่อยู่ใน คอร์สของ Modify นะครับส่วนกลางแหลม ผมใช้ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมเล่นสามทางนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Sound King ครับไว้ cut Monitor นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น พี เอ ครับเป็น ดี บี เอ็กซ์ Cop แต่ตัวนี้เป็น Sound King นะครับ ในส่วนของ Power Amp ครับ Power Amp ที่ใช้ขับเบส ผมใช้ แอมป์ของ เอ เจ ครับหรือว่า Audio Jockey ของ เฮียแซม ครับ เป็นที่เรียกว่ารุ่น สามพัน วี แซด ครับ สอง โอห์มได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับต่อข้างที่สอง โอห์มนะครับ ผมใช้เล่น sub bass ข้างละ สาม ตู้นะครับผมโหลดถึง สองจุดหกหก นะครับแต่ว่าถ้าเป็น เซตที่เป็น สี่คูณสี่ ก็ใช้ข้างละ สี่ โอห์มข้างละสองใบครับตู้เบสข้างละสองใบแต่ถ้าว่าหนักๆไปเล่นรำวงก็ อาจจะฝืนเขาหน่อยก็อยู่ที่ สองจุดหกหก ครับ ก็ น้ำเสียงก็พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับ หนักแน่นบึกบึนเหมือนกับ วัตต์ที่สูงๆนะครับแต่ก็ ประคองเอาตัวรอดได้ทุกงานนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็น อ่าเนี่ยตัวล่างตัวล่างนี้ใช้เป็น ขับเสียงกลางครับข้างละสี่ ข้างละสี่โอห์มข้างละสองตู้ครับ ซึ่งตู้เราเป็นตู้ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องกันเรื่องตู้อีกทีหนึ่ง เสียงแหลมครับใช้หน้าลายครับ ง่ายๆครับปรับดีๆก็ซิบๆเหมือนกัน สำหรับตัวนี้เป็น ที่ใช้ ขับมอนิเตอร์นะครับเป็นแอมป์ประกอบครับ ถัดมาอีกแท่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น โปรยูโรเทค อี ร้อย นะครับ อี ยู ร้อย ครับ ไว้สำรองใช้งานนะครับ ขับกลางก็ได้ครับข้างละสองใบแต่ข้างใน รู้สึก จะเปลี่ยนแปลงข้างในมาแล้วนะครับ กำลังเหลือๆนะครับข้างที่ข้างละสี่โอห์มเนี่ย ขับดอกสามร้อยวัตต์สบายมากเลยนะครับข้างในแน่นมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นแอมป์ประกอบอีกแท่นหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น แอมป์ประกอบนะครับ ข้างล่างถัดไปนะครับเป็นแอมป์หน้าลายไว้สำรองใช้งานครับ หลักๆก็ในส่วนของเครื่องปรุงแล้วก็ power amp ก็จะประมาณนี้ครับส่วนหม้อดึงไฟครับเป็นขนาด หกสิบ แอมป์ครับเป็นสยามนีออนนะครับทองแดงแท้ครับตัวนี้ใช้มานานมากครับ เป็นทองแดงแท้ปลั๊กไฟก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ ทำดีมากเท่าไหร่นะครับในส่วนของ Stabilizer ครับ ตัวนี้ใช้ ไว้ใส่กับ mix นะครับ ใส่กับ คอสนะครับแล้วก็ ไมลอยครับหลักๆประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของไมค์ลอยครับ ไมค์ลอยที่เราใช้อยู่ก็จะเป็น เนี่ย Shure ยู อาร์ สิบสอง ดี ครับ ก็เสียงถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ดี ระดับหนึ่งเลยนะครับ น้ำเสียงเนี่ย ต้อง บอกได้เลยว่าขนาดเป็น ผมจะถือว่าก๊อปไหม ผมว่าก๊อปนะครับ เขาก็ให้น้ำเสียงที่ ถือว่า ประสิทธิภาพออกมาเนี่ยไม่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ในแบรนด์ที่เป็นว่าแบรนด์ Shure แต่ว่าอาจจะ ด้วยอาจจะเป็นก๊อปมาแหละครับ แต่ว่าเราก็ ก็ ถือว่าดี ที่เรามีใช้นะครับ ระดับหนึ่ง แต่ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น Pro Eurotech อี ที ตอง เจ็ด เอ ครับ อันนี้ก็เป็นไว้สำรองครับ ตัวนี้ ได้มานานละ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ หัวไมค์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นอ่า ยี่สิบสี่ ดี เอ้ย สิบสอง ดี ครับ อันนี้จะเป็น Pro Eurotech ตอง เจ็ด ก็ยังใช้งานได้ดีทั้งทั้งสี่ตัว ส่วนไมค์สายก็จะมีประมาณนี้ครับ ไมค์สายใช้ เรามีตัวที่เป็น เอส เอ็ม ห้าแปด ของแท้นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น N เอ็น ที เอส นะครับ แล้วก็ Shure บี จี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น บี ห้าสิบแปด ของ เอ็น ที เอส ครับ สายสัญญาณต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เก็บไว้ในนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ แนะนำกันไปเลย ก็จะเป็น โต๊ะนะครับ โต๊ะตั้ง ก็จะเป็นของ Quick Frame ครับ บริษัท Quick Frame ขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรง แผ่นไม้ก็ แน่นหนาถาวรดีครับ ในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพง เราใช้ของช่างน็อตมหาสารคามทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตู้เบสแล้วก็ตู้กลางแหลมนะครับ ตู้เบสเราเป็นตู้ บี วี นะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แต่นะครับ แต่ ดอกที่เราใช้เป็นแค่ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ เพราะว่าตู้ชุดเก่าเราอ่ะมันเป็นตู้ สิบแปด นิ้ว เราก็เลย นำเอาตู้ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมามาใส่ดอก สิบแปด ซึ่งก็ตัดหน้าไม้ใส่นะครับ ตัดหน้าไม้ให้มันพอดีกับดอก สิบแปด นิ้ว แล้วก็ไปประกบเข้าที่แป้น บริเวณดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยึดให้แน่นก็ ใช้งานได้ ดีนะครับ ดีเลยแหละครับ เพราะว่าด้วย ตู้เขาใหญ่นะครับ พื้นฐานเราเราด้วยที่เราทำเครื่องเสียงมา เราก็รู้ว่าถ้าตู้มันใหญ่นะครับ เสียงมันก็ดัง ส่วนจะดังดัง ดังแบบดีหรือดังไม่ดี อันนี้ก็อยู่ที่คนทำซาวนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็มีฝีมือกันทุกๆคนครับ ที่ที่ทำเครื่องเสียงนะครับ เป็นตู้ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แต่ว่าแฝงไปอยู่ในตู้ด้วยดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ดอกที่ใช้ก็เป็นรวมๆกันครับ เป็น อ่า Challenger หกห้าศูนย์ รุ่นที่มีน็อตนะครับ สี่ใบนะครับ เป็น Nanova หนึ่งแปดหนึ่ง ครับ สี่ใบนะครับ แล้วก็ Tiger โฟร์ อีก สี่ใบครับ ก็ใช้งานมานานนะครับ ก็ เล่นตาม limit ที่เรา ที่ประสิทธิภาพของดอกรับได้ ไม่ดันมากจนเกินไปนะครับ ให้ฟังสบาย ถ้าเป็นรำวงนี่ก็อาจจะหนักๆหน่อยนะครับ ส่วนในตู้ของกลางแหลมครับ เป็นตู้เขาเรียกว่าสูตรเมจิกครับ เป็นขนาดหนึ่งคูณหนึ่ง ตัวนี้ เป็น horn load นะครับ เป็นตู้ horn load หนักมากครับ ยอมรับว่า ช่างน็อตเขา เขาพิถีพิถันเรื่องของตู้ เป็นราคารากหญ้านะครับ แต่ว่าคุณภาพของเนื้อไม้ของขอบเหล็กอุปกรณ์ที่เขาใส่มาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ผมใช้ดอก บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับ เป็นของ P Audio นะครับ ไว้สามนิ้ว ขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ แหลมเป็น เอ็น จี เอส หกห้า ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น เป็น unit นะครับ เป็นแหลมแบบ unit นะครับ มอนิเตอร์ครับ ตู้มอนิเตอร์เป็นของ D Acoustic นะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นตู้ สิบห้า นิ้ว พี เอส นะครับ ถ้าเป็นงานเล็กๆนะครับ เราก็ใช้ตู้ พี เอส เนี่ยครับ ขาตั้ง แล้วก็ตู้ ข้างละหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ก็สบายๆ รับงาน สิบยี่สิบ โต๊ะสบายครับ ส่วนมอนิเตอร์ จอคอมก็ใช้เป็นแบบ ตีกล่องใส่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ งานส่วนใหญ่งานเราก็จะเป็นทั้งงาน เวทีนะครับ งานรำวงนะครับ เวทีก็จะเป็นขนาด หก เมตรนะครับ กว้าง หก เมตร ลึก สองเมตรสี่สิบ ใช้ไม้อัดหนึ่งแผ่นในการวางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเวทีกันครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เวทีเนี่ยก็จะมีคาน ซึ่งเป็นกล่อง เหล็กกล่องขนาด สองคูณสองนะครับ แต่ว่าด้วยที่มัน เวทีมันห่าง เราก็เลยเสริมเอาเหล็กนิ้ว นิ้วคูณสอง ซึ่งเป็นเหล็กกล่องไม้ขีดมาเสริมอีกนะครับ เสริมอีกสี่เส้นนะครับ ก็ประกบกันก็จะเท่ากันกับเหล็กกล่องสองคูณสองนะครับเนี่ย เท่ากัน ก็จะหนา ก็ไม่ใช่หนา ก็คือจะมีความถี่ของคาน วิธีเราใช้วิธีสี่ขาครับ นั่งร้านนะครับ ยังเป็นระบบนั่งร้านอยู่นะครับ ซึ่ง รับงานก็เริ่มต้นที่ สี่คูณสี่ครับ หกคูณห้าครับ ไม่ใช่หกคูณหกจริงตู้กลางแหลมเรามีหกใบนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้ใส่ดอกอีกสองตู้ ก็ ใส่ แขวนข้างละห้าใบ ถ้าเป็นชุดเต็มเราที่มีนะครับ ก็คือ เบสข้างละหกใบ แขวนกลางแหลมข้างละห้าใบ แต่ถ้าว่าหลักๆที่เรารับก็คือ งานคาราโอเกะเนี่ย โต๊ะ ห้าสิบหกสิบ โต๊ะ ซึ่งงานแถวนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ โต๊ะไม่เยอะ ก็สูงสุดก็ไม่เกินเจ็ดสิบโต๊ะครับ รับแค่สี่คูณสี่นี่ก็ ถือว่าครอบคลุมพื้นที่ได้ดีนะครับ สำหรับตู้เรานะครับ เวทีก็เป็นขนาดหกเมตรครับสูงหนึ่งเมตรครับ บวกคานบวกไม้อัดเข้าไปก็ประมาณเมตรสิบ เมตรสิบเมตรสิบห้าเซน ก็พอดีครับไม่ได้สูงมากครับ ครับก็คือการแนะนำนะครับการรีวิวเครื่องเสียงรากหญ้าถือว่าเป็นรากหญ้าครับเพราะว่า ระบบก็ยังเป็นระบบอนาล็อก นะครับที่ใช้งาน ทั่วไปในแถบของทาง จะเรียกว่าบ้านนอกไหมก็บ้านนอกนะครับเพราะว่า เราก็รับงานตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรแนะนำนะครับ ท้วงติงกันมาได้นะครับมีอะไรเราแลกเปลี่ยนกันนะครับคนทำเครื่องเสียงคนที่ชอบเครื่องเสียงนะครับ ถ้ามีโอกาสได้นำเสนอ พี่น้องที่ ออกงานผมไปเจอผมก็จะ นำ นำมาให้พี่ๆน้องๆเราได้รับชม ขอบคุณพี่น้องทางสปป.ลาวนำนะครับเพราะว่าทั้งนั้นน่ะ ก็มักเครื่องเสียงคือกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับในช่องของโหน่ง On Sound นะครับฝากพี่น้องฝั่งไทยด้วยนะครับมีอะไรก็ แนะนำกันเข้ามานะครับ ติชมหรือว่า ทักทายกันมาได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องทางฝั่งไทยเรานะครับมีโอกาสถ้าได้โซน นครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬ ผมได้ไปผ่านไปเจอใครที่ทำเครื่องเสียง ผมก็จะขออนุญาตพวกพี่ๆน้องๆ บันทึกคลิปมาลง ในช่องของเรานะครับเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งของคนทำเครื่องเสียงให้เช่านะครับ ถึงจะเจ้าใหญ่มั่งเล็กมั่งนะครับไปเจอก็ทักทายกันก็ขออนุญาตนะครับ อาจจะได้บันทึกมาให้พี่น้องเราได้รับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ